เคสนี้เสริมหน้าอกด้วยซิลิโคน Mentor นะคะขนาด 275 ซีซีพร้อมกับยกกระชับก่อนที่จะเสริมหน้าอกพร้อมกับยกกระชับมีปัญหาในเรื่องของความหย่อนคล้อยหย่อนยานนะคะเนินนมไม่มีเลยหน้าอกนะคะหย่อนมาถึงบริเวณเกือบถึงหน้าท้องเลยพร้อมกับหัวนมที่ทิ่มลงด้านล่างนะคะแล้วก็เนื้อเนินนมฝ่อไม่มีเลยหลังทำทันทีค่ะเนินหน้าอกกลับมามีอีกครั้งนะคะพร้อมกับตั้งสวยเต้าตั้งชูนะคะหัวนมชูสวยเคสนี้คุณหมอได้ทำการย้ายหัวนมมาให้สูงขึ้นพร้อมกับตัดเย็บยกกระชับในส่วนที่หย่อนคล้อยให้หายไปเคสนี้เป็นแผลแนวตั้งไม่ต้องตัดไหมแผลเนี่ยเรียบเนียนไปกับผิวหนังของเราได้เลยหลังจากที่เข้าที่แล้วนะคะเสริมหน้าอกที่ไอดอลลี่ไม่เจ็บอย่างรถ10ล้อทับแน่นอนนะคะแผลเล็กนิดเดียวด้วยนะคะผ่าตัดโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางดมยาโดยวิสัญญีแพทย์และมีทีมแพทย์ทีมพยาบาลดูแลตลอดเคสนะคะผ่าตัดในห้องผ่าตัดใหญ่ปลอดเชื้อที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขถ้าเลือกที่จะสวยเลือกที่จะมั่นใจแนะนำไอดอลลี่คลินิกสุราษฎร์ธานีนะคะ